เทิดพระราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงเปรมปรี มีสุขสันต์ ศิลปาชีพพระเมตตาคุณค่าอนันต์ ชุบชีวันหัตถกรรมนำทางชน ป่ารักน้ำธรรมชาติวาดชีวิต แก้วิกฤตแห้งแล้งทุกแห่งหน น้ำพระทัยเมตตาประชาชน ให้หลุดพ้น ทุรยุคทุกเขตคาม ในวาระ เฉลิมพระชนมพรรษา เทิดบุญญามิ่งขวัญเกล้าชาวสยาม ขอทรงพระเกษมสุข ในทุกยาม เทิดพระนามทรงพระ เจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเทพพรอาจเวช ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์